สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันใน Genshin นั่นเองนะคะ เราแบบยังไม่เคยเล่นเกมนี้เลยใช่ไหมล่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะไม่ได้มาตีมอนหรือว่าไม่ได้มาทำอะไรนะคะ เราจะมาเปิด map นั่นเอง ก็คือ map ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรเหมือนกัน งั้นเรามาเริ่มเปิดเลยละกัน นี่นะคะ map ตรงนี้ แล้วก็ยังไม่ได้เปิดตรงช่วงนี้เลยเนาะ โอเคไม่เป็นไร เราจะไปดูตรงบริเวณที่เราเปิดกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง ไม่รู้ว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่า แล้วก็หาวิธีเปิดอยู่นะคะ ว่ามันเปิดยังไง ตัวนี้ดีกว่า โอ้ ตรงนั้นแน่เลยทุกคน เนี่ยแบบเมืองจีน ใช่ไหม สวยมากเลยอะ สวยมากเลย โอเคโอเค เราจะเดินไปดีกว่านะคะ คือแบบ โอ้ย my god ตื่นเต้นอะ คือแบบ <laughs> พูดไม่ถูกแล้ว สวยมากจริงๆ เราจะค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะคะ วิ่งเลยแล้วกันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ทุกคนมันถึงแล้วอะ นี่มันอยู่บริเวณไหนนะ บินไปแล้วกันนะคะ โอ้ถึงแล้วสวยมากเลย ไม่คิดว่าจะเปิดได้นะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าอยู่บริเวณไหน อ๋อ บริเวณนี้เหรอเขาอ่านว่าอะไร Mountain เทียงเหง ภูเขาเทียนเหง ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าผิดก็ขอโทษนะคะ โอ้ยสวยมาก โอเค พร้อมหรือยังทุกคน เราจะเข้าไปข้างในแล้ว ขอเดินสวยๆแล้วกัน โอ้ยช้าจังเลย วิ่งก็ได้ แล้วยิ่งเป็นบรรยากาศตอนเย็นคือแบบสวยมากเลยดูดิ สวยมากเลย โอเคไม่ไหวแล้ว ไปกัน โอ้ อาจจะมี อี พี สองนะคะ ก็คือแค่มาชมเมืองเล่นเฉยๆเนาะ ก็อาจจะมีตีมอนบ้างนะคะ เพราะเราแบบก็ไม่ค่อยถนัดเกมแบบนี้ แต่ว่าที่โหลดมาเพราะว่าช่วงนี้เขาฮิตกันอะ ก็เลยอยากลองเล่นดูเฉยๆ แต่ตัวเนี้ยมันก็สวยนะ ถ้าไม่ตายเขาอะ เดี๋ยวเราลองไปเดินเล่นตรงนู้นดีกว่า อ่า เอาตัวนี้ดีกว่า เราชอบ เราชอบตัวเนี้ยมากเลยอะ ดูพลังเขานะ เอ๊ะ เอาตัวสองไหม มันก็จะเป็นหมุนอย่างเงี้ย คือชอบมากเลยอะ กลางคืนแล้วเดินเล่นแป๊บเดียวเอง นี่นะคะ คือเมืองเนี้ยเขาจะเป็นต้นไม้แบบเหมือนฤดูใบไม้ร่วงป่ะแบบต้นไม้สีส้มแบบเนี้ย คือแบบดีมากเลย โห เปิดแล้ว ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ หืม เปิดไฟแล้วแบบสวยมากเลยอะ ทุกคนมันดีมาก จริง เราเอาตัวนี้ดีลิซ่า นี่ก็จะเป็นพลังของเขานะคะ อือหือ สวยมาก คือเราเห็นคนอื่นมาเดินเล่นเมืองเนี้ย แล้วเรารู้สึกอยากจะเปิดแมปบ้างนะ เพราะว่าตั้งแต่โหลดมาเราไม่เคยเปิดแมปเลย ก็ใช้เวลาเดินมา ไม่นานมากนะคะ ประมาณสิบกว่านาทีเอง จากจุดเริ่มต้น นี่สวยมาก
Try your luck betting on Jade?
เราจะหยุดพูดสักพักนะคะ แล้วก็จะให้ชมบรรยากาศไป
Listen, let me tell you how it is.
What about pickpockets?
A toast to our success.
Made another handsome sum today.
Try something new at the Wanmin Restaurant.
Ugh. Liyue people must have iron stomachs.
Cheap and tasty chop suey!
เราได้เปลี่ยนเกมไปตอนเป็นตอนเย็นแล้วนะคะ รู้สึกว่าตอนเย็นจะเข้ากับบรรยากาศมากกว่า แต่คือตอนกลางคืนมันก็สวยแหละ แต่เราชอบตอนช่วงแบบท้องฟ้าสีส้มๆมากเลยนะคะ เพราะว่าต้นไม้ก็สีส้มเหมือนกัน ลองมองกลับไปดิ โอ้สวยมาก เออ นี่เราวิ่งมาถึงตรงไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อ๋อ นี่แหละ ท้องฟ้าสีที่ฉันต้องการ เดี๋ยวลองขึ้นบันไดไปดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง จึ๊บ ว้าว คือเมืองนี้มันใหญ่มากเลยอะทุกคน คงจะเดินได้ไม่ทั่วจริงๆ เราว่านะ ถ้าแต่ละตึกแบบเข้าไปได้ นี่คงจะแบบ
I just like to make people smile.
ดีมากเลย อืม แต่แค่นี้ก็ดีมากแล้วนะคะ
Try your luck betting on Jade?
นี่ นี่เรากลับมาที่เดิมนี่หว่า เอ๊ะ ตรงนี้คืออะไร จุด teleport นะคะ เดี๋ยวลองกดดิ อ่า เรามาเปิดจุด teleport นะคะ ก็กด F เฉยๆ ไม่มีอะไรมาก อ๋อ น้องหมาน่ารักจัง นะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราแค่มาเดินเล่นเฉยๆ ไม่มีอะไรมาก รู้สึกอยากลอง ลองมาเล่นเกมใหม่ๆบ้างนะคะ ที่ยังไม่เคยเล่น ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากดูอีกก็บอกได้นะ เดี๋ยวเราจะมาเดินเล่นให้ทุกคนดูอีก เอ้ย อย่ากระโดดไปนะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะทุกคน